ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านอะไรนะ
หน้าตากะ
บ้านตาอากาศครับตอนนี้เมนูที่เราสั่งเมนูแรกคือ
ปูกระต่อยปอยกระตู
มันก็คือปู ปูตัวจิ๋วเอาไปทอด
แต่น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มโคตรเผ็ด นี่นี่น้ำจิ้ม ขอบอกโดนมากใครชอบไปเผ็ดแรงร้อนๆนะมาได้เลย
ปูกระต่อย
แต่ตอนนี้ตอนนี้เรา กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณสามทุ่ม เราจะมีมีโครงการไหนต่อดี
ไปกาแฟดิบ
กาแฟดิบหัวหินอ่าเอาให้มันแล้วทำทำหน้าไอ้เบลด้วยเหรอ เฮ้ยทำคิวเหมือนคิดจริงจังอีกเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบ
เขาหนีเลยอะ
ๆอ้าวเรารู้ เดี๋ยวถ่ายเองอ่ะ ก็ว่างๆก็ ว่างๆก็มากันนะครับ มีญาติมีพี่มีน้องมีลูกมีเต้าเอามาเอามาให้หมดเลย เอามาที่นี่เลยเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะเอามาสั่งปูมะตอยก่อน ปูมะตอย เจอที่หัวหิน